เพื่อความมั่นใจในชีวิต สูดลมหายใจเข้าไปผมจะสอน APQP แบบรวดเร็ว ของพี่มี new model ที่ทำเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์เอง ทวนแบบรวดเร็ว ตอนที่ทำ new model กับ Ford ตอนที่เราออกแบบผลิตภัณฑ์เขาให้drawing เราไหมครับ ให้เป็นแค่ voice of customer พูดง่ายๆคือเอาคร่าวๆจะใช้แบบนี้รถรุ่นนี้เจาะรูตรงนี้แบบนี้ต้องการแบบนี้ความหนาอาจจะไม่บอกด้วยซ้ำแข็งๆอย่างเงี้ยถูกไหมครับถูกไหมแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ drawing เราแต่เขาอาจจะให้ drawing ของตัวไอตัวอะไรนะตัวรถแต่ไม่เกี่ยวกับเราเขาเรียก voice of customer แล้วจาก voice customer ปุ๊บพี่ต้องทำการดีไซน์ใช่ไหมดีไซน์ปุ๊บเขียน drawing เลยไหม เขียน concept ก่อน concept แบบนี้ได้ไหมทำอย่างนี้ 3D อย่างนี้ให้เขาดูได้ไหมถ้าโอเคนั่นคือ concept approve จบแต่ว่าเปลี่ยนจาก VOC ออกมาเป็น concept design นี่จบ phase หนึ่ง phase สองถ้าลูกค้า approve แล้วใช่ไหม จาก concept นั้นพี่ต้องไปเขียนเป็น drawing เขาเรียกว่าการทำ product design พอทำ product design เมื่อกี้แซวแล้ว จาก drawing ที่ประกอบมาทำมาออกแบบมา มันใช้งานได้จริงไม่ใช้งานได้จริงดูที่อะไรครับ prototype ถ้า prototype ผ่านแสดงว่า drawing เป็นไง โอเค แต่ว่า drawing จะถูก approve ด้วย prototype พอ approve prototype ปุ๊บ drawing เข้าสู่phase ของการผลิตถูกไหมครับ กระบวนการผลิตต้องออกแบบอะไรครับ ControlPlan WI แสดงว่าจะต้องทำอะไรครับ ทดลองผลิตที่เราเรียกว่า PMAT ใช่ไหมครับเขาเรียก Pilot Run P Run Significant Production Run เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์และกระบวนการที่ออกแบบมาใช้ได้เฟสนี้จะต้องใช้อุปกรณ์จริงทุกอย่างจริงเพื่อเก็บข้อมูลทำอะไรครับ feedback ถูกไหมครับ ถ้าลูกค้า approve ก็คือ run สู่ production ระหว่างกระบวนการอาจจะเกิดปัญหา ต้องมีการทำ feedback แล้วก็ทำ qualification อันนี้คือ APQP จบ 5 เฟสแบบย่อ ต่อนะทนเขาก่อนนะ ตัวนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดแต่ผมจะชี้ให้ดู นี่คือ APQP ที่เป็น second edition และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดที่เป็นหัวข้อ Input ของกระบวนการที่ 1 จะเป็น Output และ Output กระบวนการที่ 1 จะเป็น Input กระบวนการที่ 2 แบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นี่คือการเชื่อมโยง core tool ทั้งหมด ดังนั้นคนที่ทำในส่วนของตัว New Model ท่านจะต้องเข้าใจองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับ core มันจะอยู่แต่ละเฟสภาพรวมแบบนี้นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึงเนาะเขาขอโทษนะ อ่ะ ดังนั้นอ่ะเชิญคำถามครับ